สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผม คลิปนี้จะไม่มีเสียงเพลงจากศิลปินนักร้องที่กำลังโชว์อยู่บนเวทีนะฮะเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์นะฮะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้คือลุงพลนะได้เดินมาตกรางวัลให้กับเดือนเพ็ญอำนวยพรนะฮะซึ่งเป็น นะนักร้องชื่อดังจากค่ายอาสยามนะฮะ หนึ่งพันบาทนะท่านผู้ชมโอ้โห คุณลุงของเรานะสุดยอดจริงๆนะฮะ แล้วคุณเดือนเพ็ญก็นะได้กล่าวขอบคุณนะฮะถ้าใครได้ดูในไลฟ์สดของเสือพาไปนะซึ่งก็แน่นอนนะฮะไลฟ์สดก็ติดแดงไม่มีรายได้นะครับผม นะแล้วคุณเดือนเพ็ญก็พูดอีกว่านะขอให้ลุงพลป้าแตนนะฮะจง นะ ชนะหมู่มารทั้งปวงนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ ทุกอย่างเลยอะไรประมาณนี้นะพี่เสือก็ฟังภาษาอีสานไม่ค่อยออกนะแต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะนี่นะฮะ หน้าเวทีแตกนะทุกคน นะ ผู้ชมหน้าเวทีนะนับหลายร้อยคน นะที่กำลังดูคอนเสิร์ตคุณเดือนเพ็ญอยู่ก็ต้อง เบี่ยงความสนใจจากบนเวทีนะฮะมารุมถ่ายรูปลุงพล นะอยู่ข้างหน้าเวทีหรือด้านล่างเวทีแทนนะฮะพี่เสือก็เลยพูดกับ นะฮะเพื่อนเพื่อน YouTube บอกโอ้นี่ปรากฏการณ์ใหม่เราเคยได้ยินแต่เวทีแตกเวทีแตกนะเวลามีคนดังหรือว่าศิลปินเขาขึ้นไปโชว์บนเวทีใช่ไหมฮะแต่นี่คือปรากฏการณ์ หน้าเวที <laughs> หน้าเวทีแตกนะฮะ โอ้คนมารุมถ่ายรูปทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะแต่เผอิญว่า สัญญาณไลฟ์สดของพี่เสือตอนนั้นมันมีปัญหาด้วยนะ อากาศมันร้อนมากๆเลยนะสัญญาณก็เลยค้างค้างติดติดดับดับหยุดหยุดจะเห็นว่าภาพนะฮะที่ท่านชมมันจะกระตุกเล็กน้อยนะฮะ ไม่ค่อย smooth ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ขออภัยอย่างยิ่งเลยเนาะนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากๆคือแบบ พี่เสือก็ยังไม่เคยเจออากาศร้อนขนาดนี้มาก่อนในรอบหลายเดือนนะฮะ ระอุเลยแต่โอ้คนดูก็ สุดยอดจริงๆนะฮะสนุกไปกับคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในวันนี้มากๆนี่คือกฐินวัดที่สี่นะฮะวัดโพนสว่าง อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับผมนะ คุณป้าก็เช่นเดียวกันนะฮะคุณป้าอยู่ข้างหลังพี่เสือนะตอนนี้แต่พี่เสือไม่ได้สังเกตนะฮะ <laughs> เออมัวแต่ถ่ายคุณลุงอยู่นี่นี่นี่คุณป้านะฮะป้าแตนของเราก็โดนรุมถ่ายจาก เอฟ ซี จากประชาชนที่มานะร่วมงานกฐินในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะครับ นี่นะฮะตอนจอค้างจอดับนะฮะท่านผู้ชมนี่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 เวลาจอค้างจอดับตอนที่เราไลฟ์สดมันจะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอ้เสียดายจริงๆนะถ้าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์จะเห็นนะเสียงกรีดกราดนะเรียกลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตนอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะนะแล้วก็ นะเดี๋ยวพี่เสือก็จะนำภาพบรรยากาศรอบๆนะฮะ ที่ประชาชนเดินทางมาเที่ยวงานในวันนี้นะมาให้ชม นะยาวๆจนครบแปดนาทีแล้วกันนะครับผม อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะจะได้มีโฆษณาขั้นกลางนะฮะสำคัญเลยก็ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังนะฮะโดยเฉพาะ นะคลิปที่ลงไปตั้งแต่เช้าในวันนี้ยอดวิวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งคือไลฟ์สดเราติดแดงนะครับ เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็จะไม่มีรายได้จากการไลฟ์สดเนาะนะแต่ว่าอยากจะไลฟ์เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะบรรยากาศของงานนะฮะกฐินลุงพลวัดที่สี่ นะครับอย่างสนุกสนานไปด้วยกันนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ชมคลิปให้ด้วยเด้อนะครับ ไลฟ์ทุกไลฟ์ที่ติดแดงหมดเลยนะฮะ บวกกับความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือนักร้องที่เขามาร้องในวันนี้เขาเสียงดีไงนะครับ จน เอ ไอ มันแยกไม่ออกว่านี่คือต้นฉบับนะ อ่าอันนี้คือคนมาร้องสดบนเวทีนะ ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงคนรักหัวเขาเลยค่ะ โอ้ ลงมาทางอ่อนเธอโทรมาบอกว่าไอ้มีเมียปักจิตปักใจ หากจนบ่เหลืออยากมีเมียคือสิบ่ทัน ผู้ว่ามีเมียเดี๋ยวเบิ่งมุมใด จะสวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตา มา โอ้ไปหาย่านคนเขาสาว่าเฮามันสัวย่านถึงลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเห็นตัว เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตา มา โอ้ไปหาย่านคนเขาสาว่าเฮามันสัวย่านถึงลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเห็นตัวคือคิดเอาไว้ หาบอกกล้าบอกได้แต่เก็บหาเอาไว้ภายในคงหายทางออกบ่มีพ่อได้เป็นผู้ทางใจบ่มีหรอกนะ อ้าว ถ้าผัวเขา ถ้าเขาก็อยากผัวเขาได้ ต้องคือ บ่ได้เอาบัดยามคิดพอ ไว้ในใจ ยามพี่กับเขาอยากเข้าไปก่อ ได้แต่คิดเชื่อเสือสักบอก บอกอาเสียงย่านพี่ต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด อย่าอายทิ้งไป ออกหากอายจากให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาที่หักอาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันสร้างอายเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตน้องบอกเคยว่าเป็นที่หาเอาแม้อายเคย โอ้ เอาเงินให้แม่พร้อมตัวเนี่ย หาเงินเป็นเอ็มร้อยตัวเนี่ยเนาะ หลงหักผัวเขา ข้าเจ้ากะยานผัวเฮาแล สั่งต้องเกิน ก่อนเมา บัดยามที่พอ ไว้ในใจ ยามพี่กับเขาอยากเข้าไปกอด ได้แต่คิดเสื้อซื้อสักดอก บอกกล้าเสียงยานปีต้นงิ้ว ถ้าหากวันใจอย่าอายทิ้งไป ออกหากอายจากให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาที่หักอาสาเบิ่งแยงลูกเต้าช่วยกันสร้างอายเป็นพ่อห่างน้องก็สิเอา เรื่องอดีตน้องก็เคยเว้าเป็นที่หาเอาแม้นอายเคย เสียงจากสาวลาวค่ะ เอาไปอีกคนงานกันแล้วกันหนึ่งค่ะ หายช่วงลอยกันสูงกัน